ก็ โทรติดต่อกันไม่ได้ต้องโทรแบบ นะเพราะว่าไฟดับไงมันมือถือใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะไม่ว่าจะโทรศัพท์บ้านหรือโทรศัพท์มือถือ นั่นแหละนั่นก็สิ่งที่มันก็ อนาคตอาจจะต้องเราต้องย้อนไปกลับไปใช้รุ่นปู่รุ่นย่าเราก็ได้อาจจะต้องไปใช้วิถีชีวิตแบบนั้น มันอาจจะไม่ได้แยกก็ได้รุ่นเก่ารุ่นใหม่อาจจะรวมกันแล้วก็ต้องมากลับมาใช้วิธีการเอาตัวรอดในการใช้ชีวิตแบบเดิม นะ จากที่เคยไปซื้อกับข้าวเนี่ยกับข้าวแพง เดี๋ยวนี้แม่โค้ชก็เริ่มมาทำบางวันนะถ้าเขาเปรียบเทียบราคาดูแล้ว กับที่ต้องซื้อแต่นี่แค่เขาแบบเป็นคนไม่มีเวลาเพราะเขาทำงานที่บ้านด้วยถ้าเขามีเวลาเนี่ยเขาจะทำกับข้าว ประมาณสัก2อย่างเนี่ยแล้วก็กินกัน อยู่2มื้อใช่ไหมประมาณ2มื้อได้2มื้อ3มื้อใน1วันเนี่ยก็กินได้หลายคน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นคนก็เริ่มที่จะคิดปรับตัวให้เข้ากับยุค เศรษฐกิจยุคการเปลี่ยนแปลงจากปัจจัยภายนอกหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแล้วบางคนอาจจะรับไม่ได้นะคะอาจจะรับไม่ทัน ส่วนคนรุ่นเก่าเนี่ยไม่ต้องไปตามเทคโนโลยีเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะเดี๋ยวอันนี้คือความคาดคะเนนะ คาดคะเนเหมือนกับที่บอกว่าพอมันเกิดภัยธรรมชาติแล้วไฟฟ้ามันก็จะดับพลังงานทรัพยากรธรรมชาติพลังงานไฟฟ้ามันก็จะน้อยลง เพราะว่าเราใช้กันเยอะนะ พอมันสิ้นเปลืองแล้วมันแพงขึ้นนะคะเหมือนค่าไฟเราจะขึ้นอย่างเงี้ย มันแพงขึ้นทุกๆคนก็ต้องคือไม่มีเงินไปจ่ายอย่างเงี้ยทุกคนไม่มีรายได้เข้ามามากพอที่จะไปจ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้ทุกคนก็ต้องหันกลับมาใช้วิถีเดิมๆในการดำเนินชีวิตนี่สำหรับคนรุ่นเก่าแต่คนรุ่นใหม่บางคนเขาก็เริ่มตามคนรุ่นเก่าเหมือนกันนะคะถ้าเกิดเขาอยู่ในครอบครัวที่พ่อแม่เขาปลูกฝัง มาอย่างดีว่า มันควรต้อง แบบนี้นะมันควรต้องประหยัดทุกๆเรื่องนะแบบนี้อะไรเงี้ยก็จะทำตามกันนะคะ อันนี้ก็ลองเป็นเรื่องของอนาคตนะที่โค้ชคิดว่าน่าจะมีผลกระทบกับเราพอสมควรแหละถ้าเกิดว่ามันมีลมพายุมันมี ภัยธรรมชาติอย่างเมืองนอกเนี่ยนะ ค่าครองชีพเขาเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วคนก็แบบว่าไม่ค่อยมีรายได้คนตกงานเยอะคนไร้บ้านเยอะอย่างเงี้ยเหมือนกันเมืองไทยก็มีคนจนเยอะขึ้นคนตกงานว่างงานเยอะ คนแก่เยอะขึ้น แล้วก็รายได้เขาน้อยลงเพราะฉะนั้นวิธีการใช้ชีวิตก็จะย้อนกลับมาเป็นแบบสมัยก่อนสมัยพ่อเราปู่ย่าตายายเหมือนเดิม นะ มีแค่แบบพอแบบ บางคนบางบ้านถึงกับแค่พออยู่ไปวันๆประทังชีวิตไปนะ กำลังจะบอกว่าอนาคตอะไม่ได้ว่า ก้าวไกลไม่ได้คือเทคโนโลยีบางประเทศหรือประเทศมหาอำนาจอาจจะคิดอะไรออกมาใหม่ๆให้เราได้เห็นให้เราสะพรึง ให้เราตะลึงอะไรเงี้ยแต่ว่าวิถีชีวิตของประเทศที่ด้อยพัฒนาประเทศกำลังพัฒนาประเทศเราอย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่าวิถีชีวิตจะย้อนกลับไป อันนี้คือความคาดเดาของโค้ชนะแม้กระทั่งตัวโค้ชตอนนี้ก็ยังปรับตัวว่าคือไม่ออกไปไหนมากไม่ใช้เงินนะคะแล้วก็ไม่ใช้สินค้าอะไรที่มันฟุ่มเฟือยเกินกว่าความจำเป็นของปัจจัย4แล้วนะ อย่าง ครีมอ่ะมันก็ใช้ร่วมกันนะคะเราไม่แพ้เราไม่ใช่ผิวแพ้ง่ายละรู้สึกจะผิวจะกร้านละ <laughs> บางอย่างแต่จริงๆแล้วเป็นคนผิวแพ้ง่ายก็จะใช้กับแม่ได้ก็ใช้กับแม่นะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็จะมีเปลืองก็ลูกสาวอย่างเดียวนี่แหละเพราะเขาเป็นวัยรุ่นแล้วเขาแบบไม่เหมือนเราเหงื่อฮอร์โมนอะไรเขาไม่เหมือนเรานะอันนี้ก็ต้องบอกเขาว่ารายค่ากินเขาเนี่ยก็ต้องเจียดเอาไปเป็นค่าส่วนตัวของเขาเหมือนกันนะ อันนี้ก็ ทุกคนต้องรับผิดชอบส่วนของตัวคือรับผิดชอบส่วนตัวเองให้ได้แล้วก็อย่าให้มากระทบกระเทือนกับ ส่วนกลางให้มากเนี่ยเห็นไหมทุกคนก็ต้องปรับตัวนะคะแล้วก็ อย่างแม่เนี่ยเขาก็แก่มากแล้วเขาก็ทำกับข้าวไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง เราไม่ได้ชอบกินอะไรเดิมๆเราไม่ได้ชอบกินอะไรแบบนี้หรอกแต่เราต้องกินเพราะอะไรเพราะว่ามันถูกนะแล้วมันก็มันก็ไม่ได้แย่รสชาติอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นการเซฟอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกนะคะวิถีไม่ใช่ว่าจะต้องมาฟุ้งเฟ้อเหมือนสมัยก่อนที่ว่า อันนี้ไม่ชอบก็เลยไม่กินต้องไปซื้อแต่ที่ชอบอะไรเงี้ยคือแม่เขาก็จะสอนแบบนี้ซึ่งตอนแรกโค้ชก็ไม่เข้าใจหรอกเถียงเหมือนกันนะเถียงไฟแลบแต่คราวนี้พอเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปเนี่ยเราทุกคนต้องปรับตัวนะคะทุกครอบครัวก็ต้องปรับตัวนะ คิดว่าหลายครอบครัวเขาปรับตัวกันมากแล้วล่ะนะคะแล้วโค้ชก็เลยจะพูดให้ฟังว่าอนาคตนะคะสรุปให้เลยว่า topic นี้ เรื่องของอนาคตก็คือมันจะมีความก้าวไกลมันจะมีเทคโนโลยี high สุดสวิงลิงโก้ขนาดไหนก็ตามนะคะ เรา คนในประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างเราเนี่ยหรือด้อยพัฒนาเนี่ยนะ ก็ต้องย้อนกลับมาใช้วิธีแบบที่มันเรียบง่ายที่สุดที่มันแบบ ที่มันทำให้เราเจ็บตัวน้อยที่สุดทุกคนจะคิดออกเลยโดยไม่ต้องมีคนบอกไม่ต้องมีโค้ชเลยนะคะมีความรู้สึกว่าทุก คนรู้อยู่แล้วว่าจะต้องทำตัวยังไงแต่ละครอบครัวตอนนี้เริ่มจัดระเบียบอุ๊ยยุง อุ๊ยตายด้วย ทำบาปขึ้น เริ่มจัดระเบียบของตัวเองแล้วนะคะอย่างโค้ชกับแม่แล้วก็ลูกสาวเนี่ยคุยกันนะคะจัดระเบียบกันหมดแล้วเพียงแต่ลูกสาวนี่ยังใช้เยอะอยู่นะยังใช้เยอะอยู่แต่ตัวเรานี่ กับ คุณยายเขานี่แบบไม่แล้ว นะ ตัดทอนนะคะ ทุกๆอย่างที่ไม่จำเป็นออก นะคะ แล้วก็เอาอะไรเก่าๆนะคะ มาดู อะไรที่เป็นของเก่าของแก่ <laughs> ไม่ใช่ของเก่าของแก่ ของเก่า มันใช้ได้ไหมถ้ามันยังใช้ได้อยู่แล้วก็เอามาใช้นะคะ เพื่อประโยชน์ในตัวเราไม่ต้องไปซื้อใหม่ให้เปลืองเงินเห็นไหมทุกคนก็คิดแบบนี้หมด adapt เอานะคะ adapt ในการใช้ชีวิต เพื่อความอยู่รอดของทุกคน ไม่ว่าคุณจะอยู่เจนไหนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ตอนนี้นะคะ ลองดูว่าอีก 5 ปี ไม่เกิน 10 ปีข้างหน้า วิธีการใช้ชีวิตของคุณ จะย้อนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนที่โค้ชบอกหรือเปล่านะใครอยากวิ่งตามเทคโนโลยีก็ต้องวิ่งไป ถ้าเกิดคุณได้เข้าไปเกี่ยวหรือว่าทำธุรกิจหรือทำการงานที่มันจะต้องติดต่อ แล้วมันต้องใช้เทคโนโลยีพวกนั้น คุณก็ต้องติดตามให้ดี เพราะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปอีก โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจอย่างประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณแน่นอนนะ ส่วนอเมริกาเนี่ยเขาก็ จะเริ่มแบบก็อย่างที่เรารู้ข่าวรอบโลกเขาก็ค่อนข้างที่จะลำบากแหละทั้งภัยธรรมชาติทั้งคนในประเทศเขาก็ไม่อยากจะอยู่ในประเทศเขาแล้วก็จะหนีมาประเทศอย่างเรานี่แหละเขาจะมาอาศัยมาฝังรากอยู่ในประเทศของเราก็คราวนี้ประเทศ อย่างเราเนี่ยก็ต้องรับศึกหนักโดยการที่ต้องดูแลคนพวกนี้แล้วก็ต้องระวังคนพวกนี้อีกต่างหากนะไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นอันตรายหรอกคนดีก็มีคนชั่วก็มีทุกประเทศนะคะ เขาก็ต้องระวังเราเราก็ต้องระวังเขาเพราะบางครั้งคนต่างชาติเข้ามาไม่รู้มาทำธุรกิจอะไรในบ้านเราเนาะ ก็เป็นบางทีก็มาแบบ มาอาศัยแล้วก็มาสร้างความเดือดร้อนบ้างนะคะบางกลุ่มบาง มาสร้างความเดือดร้อนแล้วคราวนี้ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ของไทยก็ต้องทำงานหนักกว่าเดิมแหละนะคะเพราะว่าไหนจะต้องดูแลคนในประเทศไหนจะต้องพิทักษ์คนในประเทศแล้วก็ต้องพิทักษ์ ต่างชาติด้วยนะ อันนี้ก็งานหนักแหละนะคะคิดว่าอนาคตมันจะมีความวุ่นวายอีกเยอะนะคะเกิดขึ้นแต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ใน สารระบบนั้นนะก็โชคดีไปแล้วถ้าเป็นแค่คนธรรมดาแต่คนที่เป็นนักธุรกิจหรือต้องทำงานที่เกี่ยวกับ คนหมู่มากหรือว่าต้อง connect หรือพวกนักธุรกิจทั้งหลายอะที่รวยๆอันนั้นนะเขาก็ต้องตามให้ทัน ค่อนข้างเครียดนะ แต่ว่าเขาก็คงมีวิธีการแหละไอ้เขาไม่เดือดร้อนเรื่องเงินอยู่แล้วนะคะแต่รุ่นคนอย่างระดับล่างอย่างเราเนี่ยจะต้องเดือดร้อนแน่นอน ในเรื่องการใช้ชีวิตต่อไป แล้วก็ไม่อยากให้ไปโฟกัสเรื่อง อะไรมากอะไม่อยากให้ไปโฟกัสเรื่อง ไฮเทคโนโลยีบ้างเพราะบางทีนะ คุณจะรู้เลยว่าคุณจะรอดเพราะความธรรมดา คุณจะรอดเพราะความที่คุณเป็นคนที่ติดดินง่ายๆ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่หัวสูง เป็นคนที่ฟุ้งเฟ้อ เป็นคนที่จมไม่ลง พวกนี้คุณจะอยู่ยาก เพราะว่าคุณต้องหามาเติมอยู่เรื่อยๆ ไม่พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ นะมีเท่านี้ก็อยากจะได้เพิ่มไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อาจจะมีสาระบ้าง เล็กๆน้อยๆนะคะ บางคนอาจจะฟังแล้วแบบเรื่องนี้ฉันรู้อยู่แล้วก็ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ต้องฟัง เนาะไปฟังคลิปอื่นหรือว่าท่านอื่นได้นะ ช่องนี้อิสระเสรีฟรีดอมนะคะ กรุณาเม้นอย่างสุภาพนะคะ ถ้าอยากเม้น โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอให้